จุดที่ยากที่สุดคือจุดที่ ต้องตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe นะคะ ช่องที่จะช่วย guideline ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบหรือติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะมาช่วย guideline กับทุกคนนะคะสำหรับ topic วันนี้นะคะ มากันในเรื่องของจุด ที่ยากที่สุดคือจุดที่ต้องตัดสินใจค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นผล ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จากการที่หนูได้เล่านะคะ จริงๆแล้วนะคะ การที่เราจะปิดจบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วความยากของการปิดจบหรือการก้าวข้ามผ่าน คือ comfort zone เนี่ย มันเป็นอะไรที่ แทบจะต้องทุกคนแน่ๆค่ะ ไม่ว่าจะพัฒนาจิตยกระดับมาขนาดไหน แต่ด้วยสภาวะที่พลังงานเรายังอยู่กับพื้นโลกอยู่ มันก็ยังมีการกระแทกพลังงาน หรือเอ่อความที่เป็นความกลัว ความกังวล ความแบบไม่มั่นใจอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันเกิดจากความที่ไม่รู้ มนุษย์เกิดจากความที่กลัว เพราะว่าไม่รู้ แบบถ้าไปด้วยความที่ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จริงๆว่าตัดสินใจไปแล้วจะดีไหม ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง เหมือนเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วมีน้ำอยู่ตรงกลาง และเราไม่รู้ว่าข้างหน้านั้นเนี่ย ข้ามไปแล้วอ่ะ มันจะมีอะไรไหม ป่าข้างหน้าเนี่ย ที่เราจะขึ้นน่ะ มันจะมีอะไรไหม ความรู้สึกหนูมันเป็นแบบนี้เลยนะ เหมือนกำลังเดินข้ามสะพานอยู่ ถ้าในจุดที่คุณยืนอยู่นั้น มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วคุณต้องข้ามอีกฝั่งหนึ่ง แล้วตอนนี้ข้ามมาถึงตรงกลาง แต่คุณก็กล้าก็กลัวที่จะไปข้างหน้า หรือว่าจะกลับดี ซึ่งมันกลับไม่ได้ สมมติว่ามันมี จระเข้อยู่ในน้ำ แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่เดินขึ้นไป จระเข้มันก็จะมากินคุณได้ระหว่างอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าคุณได้เดินออกจากจุดแรกแล้ว มันเป็นจุดที่เรียกว่าแบบคุณจะกล้าลงไป น้ำไหม ที่มันมีจระเข้อยู่ มันเป็นเหมือนกัน เอ่อ มีเหมือนถ้าเกิดมีตัวอะไรไล่หลังมา พวกเสืออะไรแบบเนี้ย ถ้าเวลาเราเข้าป่านะ แล้วถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะเดินไป มีเชือกแค่อันเดียวที่จะต้องข้ามแม่น้ำไป แต่มันเป็นทางเดียวที่เราจะรอด เราก็ต้องตัดสินใจที่จะไป แต่กว่าที่เราจะตัดสินใจไปเนี่ย เราก็ต้องเหมือนแบบทำใจใช่ไหม เราก็ต้องแบบว่า เอาไงดีอะไรเงี้ย คือ คือสับสนน่ะ เออ สภาวะมันเป็นแบบนั้นเลย คือ ตอนที่ เรารู้สึกใน ความประหม่า ความกังวล ความกลัวทุกครั้งนะ ของหนูนะ มันจะเป็น รู้เลยว่าบททดสอบมันเป็นเรื่องของการออกจาก คอมฟอร์ตโซน การก้าวข้ามผ่าน การ การก้าวข้ามผ่านเพื่อที่จะจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่แบบเนี้ย มันจะชอบมีบททดสอบแบบเนี้ยมา แล้วหนูอะเคยผ่านจุดที่แบบ เอ่อไม่กล้าตัดสินใจ มันก็จะวนอยู่ในหัวนั่นคือ higher self จะให้ออกให้ได้เลย ก็คือแบบว่าวนอยู่นั่นแหละวนจนแบบอ้าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยยอมแล้วจ้าอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแล้วก็แบบ โอเคตัดสินใจแล้วแล้วก็พูดกับตัวเองว่าโอเคฉันตัดสินใจแล้ว หลังจากที่เรากลัวเราประหม่าเราก็คิดวกวนเราก็ทบทวนตัวเองอยู่พอสมควรเราก็คิดไปนู่นนี่นั่น เป็นเพราะว่าอะไรรู้มันกลับมาเป็นเพราะว่าเคยเป็นเอ่อคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นไงพอแบบมาจุดในที่แบบรักตัวเองมากๆแล้วไม่แคร์ใครนู่นนี่นั่นแต่พอจุดที่แบบเฮ้ยพอเราจะไปแบบเอ้ยคนอื่นเขาจะแบบคิดคิดแบบเออเดือดร้อนไหมหรือว่าจะมีใครแบบเออจะอยู่ได้ไหมเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเราทำแบบนี้กับเขาแล้วแต่ตอนที่หนูโดนกระทำใช่ไหมแล้วครูอาจารย์หนูบอกว่าคือตอนนั้นหนูก็ไม่กล้าที่จะปล่อยในเรื่องของอ่าความรัก แล้ว ด้วยความที่เรามีครอบครัวใช่ไหมแล้วเรามีลูกเราก็เลยไม่มั่นใจที่จะปล่อย เราก็เลยแบบ เหมือนแบบอยู่แต่มันเหมือนแบบพลังงานมันอัดอะอัดให้แบบ ไม่อยากไม่อยากอยู่แบบไม่อยากรู้ไม่อยากอะไรแล้วอะคือมันอึดอัดมันเหมือนคนโดนแบบกดน้ำอะจะจมจะหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยอึดอัดแบบ ตอนการงานก็เหมือนกันรู้สึกว่าแบบเหมือนรู้สึกอึดอัดที่แบบอยู่ต้องอยู่ตรงที่เดิมอะไรเงี้ยมันคือต้องต้องเปลี่ยนแล้วพลังงานมันเปลี่ยนมันก็จะโฟขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ายังแบบดึงดันอยู่มันก็รู้สึกแบบ <sighs> รู้สึกเหนื่อยอะช่วงเนี้ยเหนื่อยแล้วก็แบบหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย คือ ครั้งแรกนะที่ย้อนกลับไปนะจริงๆที่ว่าเพิ่งตัดจบไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นครั้งแรกนะมันเป็นมันเป็นการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เฉลยทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ ปีก่อนก็คืออันนี้แหละปีก่อนก็คือแบบเหมือน อาฆาตกันแล้วแยกกันแล้วแต่มันยังคาราคาซังอยู่ในนามอยู่ในชื่ออยู่ใช่ไหมแต่ก่อนที่จะตัดสินใจอ่ะคือตอนแยกกันแล้วอ่ะแยกกันไปแล้วจริงๆก็ย้ายแยกย้ายกันแล้วแบบก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะเอออยู่กันคนละขั้วอะไรเงี้ยก็แบบเออเราก็ไม่ได้ติดต่อใช่ไหมไม่ได้แบบอะไรแล้วเขาก็ เหมือนก็ไม่ได้สนใจเราก็ไม่แบบเออรักตัวเองเราก็อยู่กับตัวเองแล้วทำมินู่นมินี่ทำเราก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมแต่คราวเนี้ยคือตอนที่แบบจะตัดออกอ่ะมันกังวลไว้ว่าแบบเอ้ยใครจะแบบ ดูแลดูแลแบบมีมีครอบครัวมีมีภาระใช่ไหมจะต้องแบบเออลูกจะเป็นยังไงบ้างแล้วแบบที่บ้านจะว่ายังไงหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเขาจะเป็นยังไงสงสารเขาแล้วตอนนั้นน่ะคือหนูโดน challenge มากเลยนะหนู หนูกำลังทำให้คนที่แบบเหมือน เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเขาเขารู้สึกพังทลายลงไปอีกจากการที่เราไปบอกลาไปบอกเลิกเขาหรือแบบ ไปทำให้ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออมันสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นคนที่แบบเออแคร์ความรู้สึกเขาแล้วเราก็แบบว่ากลัวว่าเออถ้าปล่อยมือไปแล้วจะยังไงต่ออะไรเงี้ยคือพอจุดนั้นน่ะ มันเป็นจุดที่แบบพอจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่พอจะปล่อย หรือพอจะแบบออกจากงานเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนที่อยู่เขาจะแบบอะไรยังไงอะไรเขาจะรู้สึกยังไงเออเขาก็ดีกับเรานะเขาก็อะไรนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่สุดท้ายแล้วพอมันก้าวข้ามผ่านมาแล้วมัน อิสระค่ะทุกคน อิสระสบายใจ ตอนนั้นที่แบบมันเป็นพันธนาการที่คาราคาซังกันคือ มันมีชื่อแค่ในทางนาม มันมีชื่อแค่ในเอกสาร แต่พอมันได้เคลียร์หนึ่งรอบคือการแยกกัน ครั้งที่สองก็คือการการตัดจบ ส่วนที่สามก็คือการเคลียร์ทางด้านกฎหมาย และครั้งที่สี่ก็คือการหลุดออกจากโดย ทางด้านกฎหมายแล้วก็ทางจิตวิญญาณ คือสมบูรณ์แบบแล้ว มันก็เลยกลับมาคิดทบทวนว่าตอนที่เราเป็นสภาวะแบบนี้เราเป็นยังไง เรากลัวว่าจะไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูก เรากลัวว่าเราจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนก่อนที่อยู่ด้วยกันคือเราไปไหนมาไหนทำอะไรไปด้วยกันเป็นครอบครัว เราขับรถไม่ค่อยถนัด แต่ตอนนั้นเราก็สามารถขับรถไปต่างจังหวัดได้ เรากังวลว่าจะอยู่ยังไง แล้วสุดท้ายเราก็เลี้ยงลูกโตมาได้คนเดียว เรา กังวลกลัวว่าจะไม่มีรายได้ จะไม่มีเอ่อ ความสามารถในการเลี้ยงลูกคนเดียว แต่สุดท้ายเราก็สามารถเลี้ยงมาได้ เนี่ยค่ะ คือมันเป็นความที่แบบ ตอนกลัวความกังวลมันเป็นสิ่งที่แบบประสบการณ์หรือว่าเสียงในหัวที่มันไม่ใช่ higher self เป็นเป็นเอ่ออัตตาที่พยายามดึงตัวเก่าของเราไว้อยู่ แต่สุดท้ายแล้วพอเราตัดสินใจก้าวข้ามผ่านมันได้ทุกอย่างแบบปลด รู้สึกโล่งมาก รู้สึกแบบอ๋อฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันแบบ คือเข้าใจไหมว่าพอมันไม่ได้อยู่แบบ ทางทางเอ่อ ทางการอยู่ด้วยกัน แล้วมันคาราคาซังกันอยู่อย่างนั้นนะมันกลายเป็นว่าเฮ้ยจะโสดก็โสดไม่สุด จะมีก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย มันกลายเป็นแบบคาราคาซังก็เลย ตัดสินใจตัดจบ แล้วก็ มันก็เลยจะขาดกันทั้งทุกด้านแหละทีนี้ พอเอ่อด้วยความที่การงานอย่างเงี้ย คือก็ตัดสินใจอยู่ว่าแบบ เกรงยงเกรงใจอะไรเขาใช่ไหม แต่พอเราแบบ มาคิดดูนะ ทุกวันนี้นะ เราก็แบบไม่ได้มีความสุขในการทำแล้วมันเคยชอบแต่มันมันมันดีแหละมันดีแหละ แต่มันต้องไปต่อไงเข้าใจไหมเพราะว่าเราอัพพลังงานแล้วเราก็ต้องเลือกทางอะแล้วถ้าเราไม่เลือกชีวิตตัวเองเงี้ย แล้วก็จากที่เห็นมาก็คือสุดท้ายเวลามีใครออกไปหรือมีใครผ่านเข้ามาอะไรสุดท้ายทุกคนก็กลายเป็นแค่อดีต ทุกคนก็ลืมคนในอดีต แล้วก็ไปอยู่กับคนปัจจุบัน ทุกคนก็ต้องโตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็ไม่ตาย ทุกคนก็ต้องก้าวข้ามผ่านชีวิตตัวเองไป แล้วก็เติบโตเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ยากที่สุดคือจุดที่คุณต้องตัดสินใจ เมื่อคุณได้ตัดสินใจแล้วบอก higher self ไปเลยค่ะ ว่าหนูตัดสินใจแบบนี้ ผมจะเอาแบบนี้ และทุกอย่างมันจะถูกเคลียร์ทาง ปูไว้เรียบร้อย เมื่อคุณตัดสินใจแล้วจักรวาลก็จะ support คุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังก้าวข้ามออกจาก comfort zone ซึ่งมันมีความรู้สึกหลากหลายทั้งกลัวทั้งกังวลทั้งปะปน กลัวในการปล่อย comfort zone กลัวในการเริ่มต้นแล้วไปด้วยความทัชจีอโน ไปด้วยความไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยตัดสินใจไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ก็ใครนะคะ อยากพัฒนาทั้งจิตวิญญาณและกายภาพนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังก้าวข้ามผ่านพลังงานสอง energy นี้ไปนะคะ เลือกทางที่เป็นคุณ เลือกสิ่งที่เคารพจิตวิญญาณภายในของคุณค่ะ บ๊ายบาย